วันนี้ครับก็จะมา สอนการใช้โปรแกรม Kodu ครับเนื่องจากตอนนี้ครับจะมาสอนการติดตั้งโปรแกรม Kodu นะครับเป็นโปรแกรมสร้างเกมแบบง่ายๆนะครับผม ง่ายจริงๆครับ ก่อนอื่นครับเราก็ มันจะมีตัว โปรแกรมเสริมครับอยู่2ตัวก็คือ XNA กับ XNA กับ อันนี้ไม่แน่ใจอีกอันนี้คืออะไรแต่ก่อนที่จะไปติดตั้ง Kodu ครับเราต้องมาติดตั้ง XNA ก่อนนะครับ ซึ่งอีกโปรแกรมหนึ่งส่วนใหญ่มันจะมีอยู่แล้วครับแต่ถ้าไม่มีก็ไปหาโหลดได้ทั่วไปนะครับผม อันนี้ไปหาโหลดได้จาก เว็บไซต์ Microsoft โดยตรงได้เลยนะครับ อย่าไปโหลดเว็บอื่นนะครับถ้าเว็บอื่นเสี่ยงต่อการติดไวรัสมากนะครับ พอติดตั้ง XNA เสร็จแล้วนะครับอย่างที่ผมทำไปเมื่อกี้นี้ก็ ตามผมไปเมื่อกี้นี้ครับเรามาติดตั้ง Kodu กันเลยครับ นี่ครับเราก็ยอมรับเงื่อนไขก่อนนะครับเราก็ต่อไป อันนี้ครับเขาก็จะถามว่า ให้มันอัปเดตตลอดเวลาไหม หรือว่าถ้าบ้านใครไม่มีเน็ตก็ จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้ครับอันนี้คือ ต้องการว่าจะให้มันอัปเดตไหมอันนี้คือผมต้องการให้มันอัปเดตต่อครับ แล้วก็ต้องการใช้ การแชร์มันก็กดโอเคครับ ไปต่อครับ ภาษาไทยไม่มีครับมันมีแต่ภาษาอังกฤษ อ้าว เรากดต่อไปครับ แล้วก็รอ เป็นตอนที่เราต้องรอครับ จะรอไม่นานครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้ง XNA ครับมันจะมีหน้าก่อนที่จะมาถึงหน้านี้ครับมันจะมีบอกอยู่ว่า2โปรแกรมนี้คุณได้ติดตั้งหรือยัง มันจะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ ก็ อันนี้คือผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะมาเข้าโปรแกรมนะครับผม นี่ครับตัว Kodu เวลาเราติดตั้งมาครับมันจะมี2อย่างนี้ กดขึ้น นี่ครับเป็นจะมีตัวสีเทาตัวสีเขียวตอนแรกครับเรามาเข้าที่ตัวสีเทากันเลย ครับรอแป๊บนึง นี่ครับผมมันก็จะเป็นการ เลือกต่างๆครับอันนี้คือการเลือกเซฟไฟล์ครับผมจะเซฟไว้ที่ไดรฟ์ E ของผมครับ อันนี้จะเซฟไว้ที่ไหนก็ได้ครับ อันนี้ผมมาเลือกเซฟไว้ที่ไดรฟ์ E นะครับผม พอเราตั้งเสร็จแล้วกดโอเคครับ มันก็จะหายไป แล้วก็ เราก็ลองเข้าโปรแกรมดูครับว่ามันสามารถเข้าได้ไหม มีอัปเดตด้วยเหรอ อ๋อก็ดูอัปเดตครับ อันนั้นก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยอัปเดตทีหลังก็ได้ครับ ครับ นี่แล้วก็กด no ไปก่อนครับ Kodu ก็อัปเดตบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับผม ดูจาก ตัวนี้ครับ 1.4.9.2.0 เราก็รอแป๊บหนึ่งครับ เราลองเข้าไปดูในโปรแกรมก่อนนะครับผม เข้ามาครับก็จะเป็นในลักษณะนี้ แล้วก็รอโหลดแป๊บหนึ่ง อันนี้อันที่ผมสร้างไว้ก่อนหน้านี้ครับ ออกแป๊บหนึ่งครับ ซึ่งเข้ามาครับมันจะมีแถบนี้ถึงแถบนี้ครับ ก็คือเวลาเข้า สำหรับ อันนี้ครับผมก็จะเป็น ตัวอย่างครับที่เขามีให้มาอยู่แล้ว ส่วนนี้ก็จะเป็น เกมที่เป็นแบบหลายๆตอนนะครับผม นี่เป็นสิ่งที่นี้คือโลกที่เราสร้างเองครับ มันจะมี ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ซึ่งในโปรแกรมนี้นะครับผม สำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกครับ กดที่ New World กันเลยครับ เพื่อสร้าง อันนี้ก็เป็นส่วนของ ตั้งค่าในโปรแกรมนะครับผม ซึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ